ไพ่มนตราพญาผึ้งไพ่ที่คุณจะต้องทึ่งกับ keyword ลับทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ เข้าใจง่ายเรียนรู้ไว แล้วสามารถทำนายได้ทันที นี่ก็คือเป็นกล่องนะคะ สไลด์ออกมา เราเคลือบลามิเนตอย่างดี แต่ที่แตกต่างก็คืออะไรรู้ไหมคะ ไม่มีที่ไหนแน่นอน มีที่นี่ที่เดียว เพราะว่าเป็น original จากทีมกลุ่มพญาผึ้งที่เรารังสรรค์ create ออกแบบนะคะ ในการที่เขียนไพ่ออกมานะคะ เป็นต้นฉบับของบอกได้เลยนะ บางคนมือใหม่มีคนรู้จักใช่ไหมคะ ก็เราสามารถที่จะใช้เครื่องมืออันทรงพลังเนี่ยแหละค่ะ เครื่องมือของคุณก็คือไพ่เนี่ยแหละค่ะ ไพ่จะเป็นตัวดึงดูดผู้คนให้เกี่ยวสายตาเข้ามาเพราะอะไร เพราะการที่แค่คุณเปิดไพ่มาใช่ไหม แล้วก็หลังไพ่ของเรานะ ก็จะเป็นสีสันสดใสนะคะ เป็นของผึ้งนะคะ เป็นศาสตร์ที่เรานำมาประยุกต์นะคะ ทางด้านการทำนายไพ่ของไพ่ยิปซีเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะบวกกับแนวจิตวิญญาณเข้าไปด้วย สามารถที่จะเป็นทั้งการสร้างอาชีพได้ ในการที่จะเป็น ผู้ดูผู้พยากรณ์นะคะ ผู้พยากรณ์หรือหมอดูเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาเรียกหมอดูพ่อพ่อหมอแม่หมอเนี่ยแหละค่ะนะ แต่สิ่งหนึ่งสำคัญสุดก็คือ keyword ลับเนี่ยแหละเป็นการ create ในการเขียนนะคะ เขียนแต่ละใบเนี่ยแหละค่ะ เสมือนกับคุณเป็น pocket book เล็กๆนะคะ เวลาทำนายคนมือใหม่ก็จะแบบ get ได้ทันที The Fool อิสระชนนะคะ ความหมายขยายก็เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กันในกลุ่มเรียนของเรานะคะ หรือแม้กระทั่งการใช้ตำราประกอบกันนะคะ ก็ แพ็กเกจของเราจะมีอยู่สองแพ็กเกจก็คือแพ็กเกจหนึ่งนะคะ จะมีทั้งไพ่บวกกับ คู่มือนะคะ คุณสามารถชำระเพียง หนึ่งห้าหกเก้า ส่วนแพ็กเกจที่สองก็จะมีทั้งไพ่พร้อมกับผ้าปูแล้วก็คอร์สสอนนะคะ คอร์สสอนนี้สามารถมาเรียนรู้ที่สตูดิโอของอาจารย์ โจรี่และอาจารย์พจน์ได้นะคะ แล้วก็จะมีทั้งอาจารย์ทั้งสามท่านมาประกบคุณนะคะ ในการที่ให้คุณได้เรียนรู้นะคะ หนึ่งวันเต็มๆนะคะ อิ่มเอมไปกับการทำนายไพ่และเทคนิคชั้นครูนะคะ ที่คุณจะสามารถที่จะเข้าใจในบทบาทของไพ่แต่ละใบนะ แล้วก็จะมีวิธีการเรียงไพ่ การอ่านไพ่ การวางไพ่ในสไตล์แบบไหนนะคะ แล้วก็จะมีทั้งการปฏิบัติจริงเวิร์กช็อปคำถามแต่ละคำถามถ้าเปิดออกมามีคนถามแบบนี้ไพ่จะต้องออกมาอย่างไงนะคะ มีการเชื่อมโยงอะไรที่จะทำให้คุณได้ get ได้ไวนะคะเนี่ยมาตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาให้เห็นนะคะว่าไพ่บางครั้งสำคัญเหมือนกันนะ คนที่เป็นมือใหม่อ่ะไหนจะ ความหมายของไพ่ก็จำแทบจะไม่ค่อยได้แล้วใช่ไหมมันเยอะมาก แต่ของเรากลั่นกรองมาให้คุณแล้วไงนะกลั่นกรองมาให้คุณทั้งหมด keyword ลับ เจ็ดสิบแปด ใบ แล้วที่สำคัญก็คือการกรีดไพ่ก็สำคัญนะไพ่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพ ในการกรีดไพ่สังเกตไหมคะ บางคนกรีดปรื๊ดโอ้โหทำไมมันเรียงติดกันแบบเรียงลื่นเป็นแถวๆเลยใช่ไหมคะ ไพ่ก็มีผลนะ วัสดุทั้งหมดเนี่ยค่ะ อาจารย์ทำมาเตรียมความพร้อมสำหรับทั้งคนมือใหม่ทั้งคนมือเก่าแล้วนะคะ คุณจะสนุกกับการกรีดไพ่มากๆเลยนะ เพราะว่าเราเคลือบลามิเนตอย่างดี แล้วก็ ไพ่ก็มีความหนานะคะ มีความหนาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ แกรัมนะ ก็เป็นความหนาที่ มาตรฐานนะคะ แล้วก็ราคาที่สามารถจับต้องได้ด้วยนะ คนมือใหม่ก็สามารถกรีดไพ่ได้เลยนะคะ บางคนถึงไปร่ำไปเรียนด้วยใช่ไหมคะ มีการเรียนกรีดไพ่โดยตรงก็มีนะคะ คุณมาเรียนที่นี่นะ แทบจะไม่ต้องเรียนกรีดไพ่เลยนะคะนะ เพราะว่าไพ่ เป็นอะไรที่ช่วยคุณในตัวนะคะ นี่อาจารย์ให้เห็นนะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่อาจารย์กรีดให้ดูนะคะ เป็นไงคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ใบนี้ โอ้โห นี่ก็คือเป็นอะไรรู้ไหม บางครั้งอ่ะการเปิดไพ่อ่ะมีอิทธิพลกับภาวะจิตใจหรือแม้กระทั่งสถานการณ์อะไรที่กำลังดึงดูดคุณเข้ามา คุณรู้ไหมคะว่าอาจารย์เปิดไพ่ใบนี้คือชุดอะไร เป็นชุดที่ดีมากๆเลยนะคะ กับ Ten of Cups ความสุข อ่าความสุขแล้วก็แอบมีฝันหวานนะคะ ฝันหวานฝันแห่งความเป็นจริงนี่แหละค่ะนะ มีความสุขนะคะ โอ้โห อยู่กันแบบเป็นครอบครัวหรือแม้กระทั่งอยู่กันแบบที่เรารู้สึกว่ามีความปรารถนาดีที่จะมีความสุขในชีวิตรอบด้าน นี่เป็นไง ไพ่ ถ้วยนะคะ สิบถ้วยนะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่อาจารย์เปิดนะอ่ะมาตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ จะมีอยู่สองแพ็กเกจ แพ็กเกจที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งไพ่นะคะ คุณก็จะได้ชุดไพ่แล้วก็กล่องไปด้วยนะ อาจารย์จะให้กล่องด้วยนะคะ คุณจะได้ชุดไพ่ชุดกล่อง แล้วก็คู่มือนะคะชำระเพียง หนึ่ง ห้า หก เก้า ส่วนแพ็กเกจที่สองก็บวกคอร์สเข้าไป แล้วก็มีเพิ่มผ้าปูให้ด้วยนะคะชำระเพียง สอง สี่ ห้า หก ตัวเลขแต่ตัวเลขมีความหมายนะคะ ใครที่สนใจในแพ็กเกจไหนสั่งจอง pre-order สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ ก็เป็นการจองนะคะ จองตรงนี้ไว้ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดตำราของอาจารย์เขียนเสร็จอะไรแล้ว อาจารย์ก็อาจจะให้ทุกท่านรบกวนโอนชำระการจอง pre-order นะคะ แล้วเราก็จะได้จัดส่งให้ถึงบ้านคุณนะคะ วันนี้ถ้าเกิดใครมาดูคลิปก็ขอให้ทุกๆท่านลองนำสิ่งที่อาจารย์มาแนะนำกับอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่สามารถที่จะเป็นอาชีพในบั้นปลายชีวิตก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้เป็นบั้นปลายชีวิตก็ได้ อาจจะเป็นอาชีพเสริม หรือบางครั้งอาจจะเป็นอาชีพหลักในการทำหากินคุณก็ได้นะคะนะ เพียงแต่ว่าคุณก็จะต้องรู้ในแง่ของ การเรียนรู้ความหมายแต่ละใบ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ไม่ใช่แค่คุณเก่งอย่างเดียว แต่คุณจะต้องใช้โซเชียลให้เป็นด้วย ตรงนี้อาจารย์โจลี่จะแถมให้สำหรับคนที่เลือกแพ็กเกจที่สอง คุณจะได้มาเรียนรู้ในการไลฟ์สดในการทำระบบออนไลน์นะคะ อันนี้อาจารย์จะเป็นการ สนับสนุนให้คนที่อยากจะทำทั้งด้านออฟไลน์ มีร้านค้าอยู่แล้ว หรือแบบเดินสาย on tour ดูดวง แล้วก็ประกอบคู่กับการทำออนไลน์ การไลฟ์สดยังไง ให้คนเขาสนใจ ให้คุณกลายเป็น personal brand ที่จะไม่มีใครแทนคุณได้นะคะ เนี่ยวันนี้เราก็มาทำคลิปในการให้คุณได้เห็นกับแบบ reality เนี่ยแหละค่ะ เพราะการทำคลิปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมานั่งองค์ลงหรอกนะคะ การทำคลิปก็ต้องเป็นแบบ sincere นะคะ เป็นแบบ sincere เป็นแบบจริงใจ เป็นแบบที่ให้คนเขารู้ว่าสิ่งที่เรามาพูดนะคะ คือสิ่งที่เราต้องการจะบอกคุณว่าไพ่ของเรา มี เขาเรียกว่ามีบทบาทยังไงนะคะ มีบทบาทยังไงที่จะทำให้คุณสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ช่วยเหลือผู้คนได้ วันนี้ก็ขอขอบคุณในการดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ สนใจยังไงทัก inbox อาจารย์โจลี่มาได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามกับไพ่มนตราพญาผึ้ง และก็ไพ่ลามาทิเบตของอาจารย์โจลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ